สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวฟังคำเตือนก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรวันนี้เป็นไงบ้างเนาะ อันนี้ My Love J ก็ลืมเขียนต่อนะคะว่ามีตัวไหนเข้าบ้างเนาะ มาเลก็มา 3 นะคะเนาะ ฮานอยพิเศษเขียนไปยัง ก็เข้าดีอยู่นะคะสำหรับหุ้นทั้งวันเนาะ ส่วนลาวสตาร์ตามสูตรนี้หลุดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ลาวพัฒนาเข้าตัวเด่นรอง 8 เจาะ 85 ให้ 7 เนาะเข้ามา 6 นะคะแต่ก็เจาะ 85 ได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนมาเลหลุดแอดต้องขอโทษขออภัยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษหลุดแอดก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ปกติก็หลุดนะคะทุกคน ส่วน VIP ก็เข้าตัวเด่น 3 นะคะ เจาะ 30 รู้สึกจะเข้า 3 หลุด 3 หรือเปล่านะคะเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับสูตรที่หลุดนะคะ มาดูพรุ่งนี้ค่ะ วันที่ 22 เดือน 1 เนาะ 2569 หุ้นทั้งวันให้เด่น 65 จับคู่ 60 61 63 65 51 53 360 165 แล้วก็ 053 นะคะ ลาวสตาร์เด่น 89 82 92 31 36 16 289 382 192 631 836 916 1289 8631 3192 เด่น 89 ฮานอยเฉพาะกิจเด่น 24 20 40 91 96 16 024 920 140 691 296 416 9024 0691 6140 เด่น 24 ฮานอย VIP นะคะ เด่น โอ้ VIP ว่ะฮานอยพิเศษค่ะ โอ้ยเนาะคือหอดปุ่นไปละพี่น้องเอ้ยเอาฮานอยพิเศษค่ะ เด่น 96 92 62 31 35 15 296 392 162 531 935 615 1296 9531 3162 เด่น 96 ค่ะ เรามาต่อกันที่ อ่านผิดอ่านถูก โอ้ย งงเด้อพี่น้องเอ้ย เมาค่ะ กลางคืนดึก ดึกละ ดึกแล้วก็ง่วงก็งงพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฮานอยปกตินะคะ เด่น 60 61 01 89 82 92 160 861 901 289 682 092 9160 1289 0901 เด่น 60 นะคะ ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 32 36 26 05 07 57 632 036 526 705 307 257 0632 3705 7526 เด่น 32 นะคะนะเสียงหายอีกแล้ว ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้า มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ